นี่พ่อพามาไหนปันปัน
ตลาดนัด
ตลาดนัดที่ไหนอู้นี่หางงัวลูก คือหางงัว
หางงัวเหรอ
อืมโซ่รู้จักหางงัวไหม นี่อะไร
หางงัว
นี่
ขางูหางงัว
หาง หางงัว
น่าเกลือ
ไม่ใช่ม้าไหม
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ม้าอันนี้ไม่เหมือนม้า คุยเย็นไปละ
ไป
น้ำปลาเนี่ยคือไก่
ไม่ใช่นี่กระดูก
หมู น้ำปลาไม่ปลาเป็ดด้วย
ไหนปอเป็ด
ปลาเป็ดดำ
อืม
ไม่ปลาเป็ดดำ
ปลาแห้งปลาแห้ง
อันนั้นเมื่อกี้ปลาเค็มไม่ใช่หรอ
ใช่ปลาเค็ม
ถ้าเอาไว้
ก่อนจะเป็นปลาเค็มก็ต้องเป็น
ก็ต้องเป็นปลาแห้งก่อน
มันต้องทำให้แห้งก่อนอ่า
ก็ต้องแห้งก่อนถึงจะกินได้
ใช่
ไก่ แตงโมสองสิบบาท ป๊าป๊าอยากกิน
เดี๋ยวแกแวะไปหาที่บ้านลูก ขนมเค้ก
คุณครับเดี๋ยวไปหาที่บ้านด้วยนะครับ
ขนม
อยู่ที่บ่อน้ำร้อนนะ
อืม สั่งครับสั่งออเดอร์ล่วงหน้าแล้ว นุ่นมาดูปลา
ปลา
งู
ปลา ในปลา
นี่
มุกไปดูปลาปลาดีกว่า ไอ้เชื่อเคยซื้อปลาปลาย่างเป็ดทองไม่ใช่ ซื้อไม่สวย ก็ลื่น <laughs> มีกุ้งด้วย
ร้านขายปลาครับร้านขายปลา
ป้าปลามีนี่ด้วยมีตัวนี้ด้วย
อืม กุ้งอะไรเขาเรียกกุ้งล็อบสเตอร์เปล่า
กุ้งล็อกเตอร์โอ้กุ้งยักษ์ โอ้กุ้งยักษ์ ป้าปลาเอาปลาหน่อยมีปลาด้วยนี่
อืม
โอ้ปลาปลาขี้เต็มเลย โอ้ตัวนี้ไม่ขี้เลยโคตรสวยเลยว่ะ
ระวังหล่นระวังหล่นเอาวางก่อนครับ
ไอตัวนี้ ตัวนี้ไม่ขี้กว่าเห็นยัง
อ่าอ่าอ่าลูกยังไม่โตพอลูกหยิบแล้วเดี๋ยวหล่นลูก
ตัวนี้ไม่ขี้ตัวนี้สวยกว่าอีก
ไปครับไป
สวยไหม
อืมอืมอืม
อยากเอาตัวนี้โอ้โหใหญ่มากไม่เอา
ไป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  แค่ยกดูก็ระวังหล่นแล้วนะครั้บ
โอ
นะฮะ ลูกกูแข็งแรงออก
มีกุ้งด้วยมีปลาด้วย ที่เดิมไม่ใช่
ไปไปไป
ที่เดิมสอง เดินไปทางนี้
ไปทางนี้ลูก